อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เรามาทำปีกไก่รสชาติจัดจ้านด้วยเครื่องแกงไทยกับเมนูปีกไก่ซี้ดแซ่บขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราผสมแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ ใส่แป้งของเราลงไปเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าแป้งกับน้ำให้เข้ากันครับ ค่อยๆเติมน้ำลงไปครับ เราจะผสมให้แป้งข้นประมาณนี้ครับ จากนั้นเราใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับที่วันนี้เราเลือกใช้เป็นพริกแกงเผ็ดเพราะว่าจะได้มีกลิ่นหอมและรสจัดจ้านครับ ผสมไปแบบนี้เลยครับ ปรุงรสความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ ผสมให้เข้ากันครับ คนแบบนี้เลยครับ หลังจากผสมซีอิ๊วขาวลงไปครับแป้งของเราก็จะมีรสชาติมากยิ่งขึ้นครับ แบบนี้เลยครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาบั้งไก่กันครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นปีกกลางไก่แบบนี้ครับเราก็จะใช้มีดบั้งแบบนี้ครับ ที่เราบั้งไก่ครับเพื่อจะทำให้ไก่ของเราสุกง่ายยิ่งขึ้นครับ แบบนี้ครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรานำไก่ลงมาชุบแป้งของเราครับ ชุบให้ทั่วแบบนี้เลยครับ จากนั้นนำไก่ลงทอดเลยครับ ตอนนี้ไก่ของเราเหลืองกรอบแล้วครับเดี๋ยวเราเร่งไฟเพื่อให้ไก่คายน้ำมันครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราตักขึ้นจากน้ำมันครับ แบบนี้ครับ ซับน้ำมันไว้ครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานปีกไก่ซี้ดแซ่บกันครับวางลงไปเลยครับ แบบนี้ครับ วันนี้ผมเสิร์ฟพร้อมกับ watercress และมะเขือเทศครับเพื่อตัดเลี่ยนและเพิ่มความสดชื่นให้กับไก่ทอดของเรา หอมเจียวครับ เพิ่มความอร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตาฉลากทองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ เอาไก่ของเราจิ้มลงไปในน้ำจิ้มของเราเลยครับ แป้งของเราครับมีความกรอบมากครับและรสจัดจ้านมากและยิ่งจิ้มคู่ไปกับน้ำจิ้มไก่ยิ่งทำให้เพิ่มรสชาติขึ้นไปอีกครับลองทำกันดูนะครับและนี่คือปีกไก่ซี้ดแซ่บพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว